เย็นฉ่ำมาเลย พูดถึงก็เย็นมาเลย ถ้าเกิดช่วงไหนที่แดดมันไม่มีนะครับโรติเฟอร์ก็จะคุมน้ำเขียว เพราะงั้นน้ำเขียวเราก็จะ drop ช่วงไหนที่แดดดีๆ น้ำเขียวสามารถขยายตัวได้ดี น้ำเขียวก็สามารถคุมโรติเฟอร์ได้ อ่า อยากจะลองกู้น้ำเขียวเนี่ยก็ลองใช้คลอรีนดูก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้วิธีการกรอง สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆชาวปลากัดไทยนะครับ ช่วงนี้หลายๆพื้นที่ก็คงเจอปัญหาเรื่องฝนฟ้าอากาศนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อากาศค่อนข้างเย็น แดดไม่มีเลยนะครับ ยาวมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็จะมีต่อๆไปอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์นะครับ ระหว่างนี้ว่าผมเจออะไรบ้างนะประสบการณ์การทำน้ำเขียวเจอปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็ประสบการณ์การเลี้ยงไรแดงไรน้ำนางฟ้านะครับ ตอนนี้ผมเจออะไรอยู่นะ ก็เดี๋ยวติดตามรับชมนะครับ เนื้อหาในวิดีโอนี้ได้เลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวปลากัดไทยนะครับ ช่วงนี้พายุเข้านะครับ เข้ามาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็จะยังยาวต่อไปอีกเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าใครติดตามคลิปของผมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำน้ำเขียวไว้เนาะ ก็เดี๋ยวดูในวิดีโอที่แปะไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมได้ พาเพื่อนๆไปดูนะครับ เรื่องของการทำน้ำเขียว แล้วก็พูดถึงเรื่องของ ปัจจัยนะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการทำน้ำเขียวแล้วประสบความสำเร็จเนาะผมพูดถึงเรื่องของแสงแดดและความร้อนนะฮะ ซึ่งหลังจากคลิปนั้นเป็นต้นมานะครับ ถ้าสังเกตดูเนี่ยจริงๆแล้วตอนที่ ผมทำคลิปนั้นเนี่ยน้ำเขียวของผมเพิ่งทำใหม่ๆเลยนะครับ แล้วก็ น้ำเขียวเนี่ยสีค่อนข้างโอเคมากนะครับ แล้วก็ ดูเหมือนทุกอย่างจะไปด้วยดีนะ แต่พอหลังจากที่คลิปนั้นออกไปแล้วนะครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ หลังจากวันนั้นเองนะครับ ก็คือว่ามีฝนตกมาตลอดเลยครับ เพราะว่าเหมือนจะมีพายุแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงปลายฝนนะครับ แล้วก็น่าจะเริ่มเข้าสู่หน้าหนาวละ เพราะว่า ตอนนี้ก็เดือนตุลาคมแล้วเนาะ โดยปกติแล้วเนี่ยช่วงปลายปลายฝนแบบนี้ก็จะมีพายุเข้าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะงั้นเนี่ย ตั้งแต่คลิปนั้นเนี่ยฝนตกยาวมาตลอดเลยนะครับ เป็นอาทิตย์ จนถึงวันนี้เนี่ยก็ยังครึ้มอยู่แล้วก็คิดว่าน่าจะยิงยาวต่อไปเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ย สำหรับใครที่เลี้ยงปลานะครับ เลี้ยงไรน้ำนางฟ้าหรือว่าไรแดงนะครับ ปัญหาหนึ่งที่เราจะเจอก็คือว่า ลมพัด <laughs> แบบนี้เนี่ยบ่อยๆแล้วก็อากาศเย็นๆนะครับไม่มีแดดสิ่งที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กพวกนี้เนี่ย ก็คือ ความเย็นครับ เย็นฉ่ำมาเลยพูดถึงก็เย็นมาเลย ก็คือว่าน้ำที่ เหมาะสมสำหรับการเติบโตของสัตว์น้ำพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วจะอยู่ในช่วงอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศาถึงไม่เกิน สามสิบ องศานะครับเหมือนอุณหภูมิที่คนอยู่ปกตินี่แหละนะฮะแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่อุณหภูมิที่ต่ำกว่านั้นหรืออุณหภูมิที่เย็นเย็นลงนะครับก็จะมีผลต่อ การเจริญเติบโตการใช้ชีวิตของไรน้ำนางฟ้าหรือพวกไรแดงหนึ่งก็คือไม่กินอาหารกินอาหารน้อยลงนะครับสองขยายพันธุ์น้อยลงนะครับอ่าแค่นี้ก็ไปต่อไม่ถูกแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดช่วงหน้าหนาวนะพูดถึงหน้าหนาว ทำน้ำเขียวได้ก็จริงแต่ว่าอากาศหนาวนะครับเจ้าพวกนี้ก็จะไม่ค่อยบูมไม่ค่อยเติบโตสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่กินอาหารนะฮะเพราะงั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนนะครับสิ่งที่ยากมากๆก็คือหนึ่งคือไม่มีแดด ทำน้ำเขียวไม่ได้นะครับแล้วก็อากาศเย็น อากาศเย็นก็ทำให้พวกนี้เนี่ยไม่ค่อยกินอาหารเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเนี่ย ปัญหาเนี้ยเป็นปัญหาโลกแตกที่แก้ยากเหมือนกันนะครับแก้ยากเหมือนกันผมเองคือ การ การเลี้ยง พวกนี้เนี่ยยังคงต้องอาศัย ธรรมชาติดินฟ้าอากาศเป็นหลักนะครับผมเคยเอาไฟนะครับมาส่องนะเมื่อถ้าน่าจะเคยมีเอาคลิปลงเหมือนกันเอาไฟมาส่องไฟ แอล อี ดี ให้ความสว่างให้แสงกับน้ำเขียวนะครับแต่ก็ ประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างนะครับเอาตรงๆก็คือมีอะไรสู้แดดคงไม่ได้นะก็ประมาณนั้นอ่ะหลังจากที่อาทิตย์นั้นที่ผมพูดถึงเรื่องน้ำเขียวไปนะครับน้ำเขียวกำลังสวยเลย <laughs> ทีนี้เนี่ยพอผ่านมาอาทิตย์หนึ่งฝนตกต่อเนื่องนะครับไม่มีแดดเลยนะครับสิ่งที่ เราเจอก็คือ การขยายตัวของเซลล์สาหร่ายคลอเรลลาหรือว่าน้ำเขียวของเราเนี่ย เติบโตได้ช้านะครับพอเติบโตได้ช้ากลายเป็นว่ามีสิ่งหนึ่งที่มันเติบโตได้ดีกว่า เพราะว่ามันต้องการความชื้น แล้วมันไม่ได้ต้องการแสงแดดมากสิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมครับ มันคือโรติเฟอร์ครับ ตอนนี้กะละมังน้ำเขียวที่ผมทำไว้เมื่ออาทิตย์นั้นนะครับ ที่เคยทำไว้ เรียงรายที่หน้าบ้านนะครับตอนนี้เนี่ย โดนน้ำเขียวลงหมดเลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็ หนักใจหนักใจนะครับต้องไปหาหัวเชื้อมานะครับเดี๋ยวผมได้แบ่งหัวเชื้อเอาไว้นะครับ นี่คือหัวเชื้อที่ผมได้แบ่งเอาไว้นะครับ ก็ คิดว่าน่าจะปลอดจากเชื้อโรติเฟอร์นะครับ เพราะว่าเก็บใส่ตู้เย็นไว้ ก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณ สองอาทิตย์อ่าประมาณ สองอาทิตย์ได้นะครับ ก่อนที่จะเจอพวกโรติเฟอร์ ซึ่ง ผมก็ตั้งใจว่าเอาไว้กันกันพลาดแบบนี้แหละนะครับ กันพลาดตรงที่ว่า อยู่ๆเลี้ยง ตัวน้ำเขียวไปสักพักหนึ่งโดนโรติเฟอร์ลงนะครับ ฝนตกลงมาไม่รู้ตัวนะครับ มีโรติเฟอร์ลงนะครับ เพราะงั้นเนี่ยใครที่เคยเจอโรติเฟอร์นะครับ ก็จะเจออยู่เรื่อยๆ ต้องบอกอย่างนี้นะฮะจนกว่า จนกว่าอะไรไม่รู้อะเพราะว่ามันพอพอพวกนี้ฝนตกความชื้นมานะครับ มันก็สามารถขยายตัวได้ แล้วก็มาเจริญเติบโตอยู่ในน้ำเขียวของเรานะครับ จริงๆแล้วในธรรมชาติเนี่ยพวกโรติเฟอร์เนี่ยมันมีอยู่ทั่วไปอยู่แล้วนะครับ แต่ทำไมนะครับช่วงหน้าร้อนหรือแดดดีๆเนี่ยเราถึงไม่ค่อยเจอปัญหาของโรติเฟอร์บูมในน้ำเขียวก็เพราะว่านะครับ เพราะว่าเหตุผลก็คือ ในช่วงที่มีแดดดีๆ สาหร่ายคลอเรลล่านะครับ มันสามารถเจริญเติบโต ได้ดี แล้วก็เติบโตได้ มันสามารถเจริญเติบโตได้ดี จนสามารถควบคุมการขยายตัวของพวกโรติเฟอร์ได้นะครับ พวกนี้จะเป็นธรรมชาติที่เป็น balance กันอยู่นะครับ ก็คือสมดุลของระหว่างน้ำเขียวกับโรติเฟอร์ ถ้าเกิดช่วงไหนที่แดดมันไม่มีนะครับโรติเฟอร์ก็จะคุมน้ำเขียว เพราะงั้นน้ำเขียวเราก็จะ drop ช่วงไหนที่แดดดีๆ น้ำเขียวสามารถขยายตัวได้ดี น้ำเขียวก็สามารถคุมโรติเฟอร์ได้อ่าอันนี้เนี่ยก็ เป็นอะไรที่หลายๆ คนอาจจะไม่รู้นะครับ แต่ก็มีคำถามอยู่ในใจว่าเหตุผลจริงๆแล้วมันคืออะไรเนาะเพราะงั้นเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสมดุลของธรรมชาติที่ เราพบเจอกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็หัวเชื้อน้ำเขียวที่ผมเตรียมไว้เนี่ยก็คงรอจังหวะดีๆก่อนนะครับรอจังหวะที่แดดออกแล้วก็ช่วงที่ฝนห่างๆไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเอามาขยายนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยปัญหาที่ผมเจอก็คือว่าไรแดงที่ทำเอาไว้นะครับในอ่างเพาะนะครับ แล้วก็ไรน้ำนางฟ้าที่เลี้ยงเอาไว้นะครับ เป็นไรน้ำนางฟ้าหางเป็ดหรือว่า Beaver Tail Fairy Shrimp นะครับ ก็คือ ตัวนี้มันยังต้องการน้ำเขียวในการเป็นอาหารเป็นหลักเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยปัญหาตอนนี้ผมต้องรีบหาน้ำเขียวมานะครับ แล้วก็ ก่อนที่พวกนี้จะตาย อ่าอย่างที่บอกว่าช่วงนี้มีไม่มีแดด ช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยปัญหาพวกนี้เนี่ย เป็นปัญหาหลักของของผมเลยตอนนี้ที่เจอนะครับ ซึ่งจะต้องหาทางแก้ไปนะครับ ก็เอาเป็นว่า ทำเท่าที่ได้ครับ เอาจริงๆบอกตรงๆนะครับ เพราะว่าปัจจัยพวกธรรมชาติพวกนี้เนี่ยเรา บอกไม่ได้จริงๆนะครับว่า มันจะจบลงเมื่อไหร่นะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับโรติเฟอร์แล้วกัน เนาะว่าตอนนี้ที่ผมเจอเนี่ย มันหนักหนาขนาดไหนนะครับ เพราะว่าที่ทำไว้เนี่ยจริงๆผมเททิ้งแล้วก็จัดการล้างกะละมังล้างทุกอย่างภาชนะนะครับทำการฆ่าเชื้อด้วยพวก ผงซักฟอกด้วย อะไรนะมีผงซักฟอกแล้วก็น้ำยาล้างห้องน้ำชนิดรุนแรงนะครับ ที่เราเทลงพื้นแล้วฟองฟอกออกมานั่นแหละครับ ผมใช้ตัวนั้นในการทำความสะอาดกะละมังนะครับ แต่จริงๆวิธีหนึ่งที่เราทำได้ก็คือการใช้คลอรีนในการฆ่าเชื้อ นะครับ คลอรีนในการฆ่าเชื้อพวก พวกสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่เป็นสัตว์นะครับอ่ะจะบอกว่า ตอนนี้ผมกำลังหาซื้อคลอรีนอยู่ตอนนี้อาจจะแบบว่ามาไม่ทันนะครับ เพราะว่าน้ำเขียวเนี่ยโดนโรติเฟอร์เล่นงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลอรีนเนี่ยมันสามารถฆ่าเชื้อในน้ำได้ใช่ไหมครับ ในน้ำประปาพวกเชื้อโรคพวกโปรโตซัวสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก รวมถึงโรติเฟอร์ที่ลงอยู่ในน้ำเขียวได้ แต่ว่าคลอรีนเนี่ยจะไม่เป็นอันตรายกับ สิ่งสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชนะครับ อย่างเช่น พวกน้ำเขียวพวกนี้นะครับจะไม่ได้รับอันตราย แต่ว่าก็ต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ความเข้มข้นที่ พอดีนะครับ ไม่เข้มข้นจนเกินไปนะเพราะงั้นเนี่ย ถ้าใครที่ อยากจะลองกู้น้ำเขียวต้องบอกงี้ อยากจะลองกู้น้ำเขียวเนี่ยก็ลองใช้คลอรีนดูก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้วิธีการกรอง แต่วิธีการกรองเนี่ยยังไงนะครับ เวลาเรากรองเนี่ยมันอาจจะมีเล็ดลอดไปกับหยดน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสไปเหมือนกัน แต่ว่า ถ้าจะให้ดีเดี๋ยวผมแนะนำว่าใช้การกรองหนึ่งระดับนะครับ ก็คือให้มันลดจำนวนของโรติเฟอร์ที่ติดไปกับน้ำเขียวที่ ลงไป ที่เราผ่านการกรองไปอะครับ แล้วก็พอมันมีปริมาณน้อยน้อยลงแล้วเนี่ยใช้ยูไม่ใช่ใช้คลอรีนในการฆ่าเชื้อ ต่อนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันก็จะกรองออกระดับหนึ่งแล้วก็ใช้คลอรีนฆ่าตัวเนี้ยก็คิดว่าน่าจะช่วยกู้น้ำเขียวกลับมาได้นะครับ แต่ว่า อันนึงที่เราไม่รู้ก็คือว่าสิ่งที่มันเล็ดลอดลงไปใน น้ำเขียวที่เรากรองแล้วเนี่ยหนึ่งคือมันมีไข่ ของโรติเฟอร์ติดไปด้วยไหมนะครับ อันนี้สำคัญมาก นะเพราะว่าช่วงที่เราฆ่าเชื้อเนี่ยมันอาจจะ ฆ่าตัวได้หมด แต่ว่า ไข่จะมีความทนทานกว่าตัวมากนะครับ ไม่ว่าสิ่งมีชีวิต อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ออกลูกเป็นไข่เนี่ยมันทำเพื่อความอยู่รอดของตัวเองนะครับ ไข่จะ ไข่จะทนต่อสภาพแวดล้อมต่อสภาพความไม่เหมาะสมของสภาพแวดล้อมได้มากกว่านะครับ เพราะงั้นเนี่ยคิดว่า อันหนึ่งที่จัดการไม่ได้คือไข่นะครับที่ติดไปกับน้ำเขียว แต่แน่นอนอย่างที่ผมบอกไว้ตอนกลางๆคลิปนะครับว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่เราทำน้ำเขียวแล้วมีแดดดีเนี่ย มันจะช่วย balance กันระหว่างน้ำเขียวกับโรติเฟอร์นะครับ เพราะงั้นเนี่ย ก็ balance ตรงนี้ไปนะครับอ่ะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูตัวโรติเฟอร์นะครับว่าเป็นตัวยังไงเนาะ ครับเพื่อนๆก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้ผมมาพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนกัน ปัญหาที่ผมเจอตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการแก้ปัญหาเนี่ยก็คงต้องรอเวลาสักพักหนึ่งนะครับ รอฟื้นตัวรอขยายหัวเชื้อน้ำเขียว แล้วช่วงนี้เนี่ยผมก็อาจจะใช้อาหารสำเร็จรูปนะครับ เลี้ยงพวกไรแดงพวกนี้ไปก่อนนะครับ อ่าก็น่าจะพอยื้อไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ พอที่ ช่วงที่ผมทำน้ำเขียวได้ ก็น่าจะเริ่มกลับมาทำจริงจังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีวิธีการแก้ปัญหานะครับ ที่ดูแล้วโอเค แล้วก็อยากจะแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ อยากจะแบ่งปันให้กับผมได้ รู้ว่ามันจะต้องแก้ปัญหาพวกนี้ยังไงนะครับ ก็ผมก็ยินดีนะครับ ยินดีรับฟังคำแนะนำนะครับ เพื่อเราจะได้ช่วยกันนะครับ ช่วยแบ่งปันความรู้ ช่วยกันผ่านสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ว่าเพื่อนๆมีวิธีการแก้ไขยังไงกันบ้างเนาะก็สำหรับวันนี้ผมก็คงมาพูดคุยแล้วก็แชร์ประสบการณ์เพียงเท่านี้นะครับ ช่วงนี้ก็รอให้ฝนผ่านไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเริ่มอะไรกันใหม่นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ